สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ จี เจ ที่ช่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปอ่าคลิปนี้เป็นทางหวยหวยลาวพัฒนาจาก หวยลาวพัฒนา อ่าวันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด นะครับผม นะก่อนจะไปดูแนวทางของวันนี้ ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม นะถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูแนวทางหวยลาวของวันนี้กันเลยครับผม
แนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด นะครับผม อ่ะสำหรับงวดที่แล้วงวดของวันที่สิบ งวดของวันที่สิบนะสามตัวบน ผลหวยลาวนะครับสามตัวบนหนึ่งเจ็ดแปด สองตัวล่างหนึ่งหนึ่งนะ นะออกเด็กออกเบิ้ลอีกแล้วนะ งวดที่แล้วนี่ผมได้หนึ่งกับสองอ่าได้หนึ่งสองสามนะเอาหนึ่งกับสองเป็นตัวเด่นนะ จะหนึ่งอื่นก็ไม่ได้เนาะออกมาหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดก็อยู่ข้างหน้าเนาะ อ่ะตัวเด่นมาอยู่นะทุกคนนะแต่ว่านะออกเลขเบิ้ล เลขออกเลขเบิ้ลเนาะก็นั่นแหละไม่เข้า ก็ต้องยอมแหละ หวยลาวพัฒนานะครับผมงวดนี้เด่น ก็ยังจะเป็น เนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ย วนเวียนอยู่แต่กับหนึ่งสองสามนี่แหละนะหวยลาวเนี่ย มีหนึ่งสองสามมาอีกแน่นอนวันเนี้ย เจาะ ตัวเจาะนะครับมากับ เจ็ด แปด เก้า ห้าหกตัวเดิม ตัวเดิมของงวดที่แล้ว เจ็ดแปดเก้าห้าหก แต่ว่างวดนี้ผมเอาหนึ่งนะหนึ่งกับสาม หนึ่งกับสามเป็นตัวเด่นนะ ก็เน้นที่เจ็ด แปดแล้วก็ ห้าแล้วกันนะ เจ็ดแปดห้านะ นะนี่แหละหวยลาวนะ หนึ่งสองสามกี่งวดแล้ว ผมผมจับหนึ่งสองสามเนี่ยหลายงวดอยู่นะ หลายงวดอยู่นะทุกคนทุกคนนะก็ ก็ก็ผมก็ผมคิดว่าน่าจะมีมาอีกนะหนึ่งสองสามเนี่ย ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวนะครับผม สามตัวนะครับเอา เอาหนึ่งไหม หนึ่ง หนึ่งก็ได้ไหมหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปด หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ดแปด งวดที่แล้วก็ออกหนึ่งเจ็ดแปด คงไม่มาตัวเดิมนะหนึ่งเจ็ด สี่แล้วกันนะไม่เอาหนึ่งเจ็ดแปด เดือนสิบเอ็ด ก็จะเน้นตัวเลขที่มีเลข เจ็ดแล้วกันนะ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่นะ เน้นตัวเลขที่มีเลขเจ็ด อ่าก็จบไปแล้วสำหรับลาวพัฒนางวดนี้ขอให้ มานะละกันนะ หนึ่งสองสามนะขอให้มาเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ